ฮัลโหลครับ มาซื้อข้าว พี่อยู่ร้านส้มตำ เอาไหม เนี่ยพี่จะสั่งตำซั่วหมูยอ ไปกินด้วยกัน
ไม่แล้วเนี่ย
อ่าโอเค มีไก่ครับ ได้ครับ โอเคครับ พี่จะมาถึงตอนไหน อันนี้ก็ไทยกาฬสินธุ์เนี่ยนี่โทรมานี่ก็เลย เพิ่นอยู่ กุสินารายณ์
อ๋อ อยู่บ้านนี่หยังกุชินารายณ์
บ้านกุดว่าครับ
อ๋อ
เพิ่นเป็นผู้ไทย
บ้านกุดหว้า บ้านอ้ายก็อยู่กุชินารายณ์บ้านเราไผงามเนาะ
ครับผม
บ้านพี่สะใภ้ บ้านเราไผงาม
อันนี้เพิ่นอยู่อยู่อยู่กุดหว้าเลยล่ะ
ใกล้ตัว
ครับ เออนั่นแหละนำเพิ่น <laughs> ลูกค้ามารอคิว ป๊าด ตำบ่ได้บ่ได้อยู่ได้เซาอีหลี
อืม มือแตกยังว่าหยุดสองมื้อก็ไคแน่
เอออันนี้อันนี้เขาเรียกครกเงินล้าน
<laughs> ร้านร้านหยังแน่นะ
ว้าย ครกเงินล้าน เราก็สะสมเด้อครับ ครกเงินครกคำตั่วนี้ เพิ่นว่าอยู่ไสอยู่ร้านตำบักหุ่ง เอ้า ติว่าซั้นดีใจเลย เออ ซื้อมากินนำกันว่าซั้น อยู่บ้านแฮ่งฝนบ่ตกซ้ำตั่วครับ
โอ้ยอยู่บ้านฝนตกอยู่เด้เนาะออก
ข้าวกำลัง ย้านข้าวเหี่ยวแหม
ออกมาก็ตกมาตลอดเลย
ข้าวกำลังงาม เมื่อคืนก็ว่าบ่ตก ย้านข้าวมันเหี่ยว
อืม
ตอนแรกถ่ายสั้นไป เขาบอกว่าสั้นไปขอยาวๆ ผมก็เลยอ่าโอเคถ่ายยาวๆเลย เออ ไปบ้านพี่น้องสิบ่แซวบ่น้อ เห็นอยู่ในออนไลน์ หรือว่ามันมีแฟนคลับซะด้วยซ้ำ
โอ้ยเขาเจ้าว่าอยู่
โคกหกสิบเนี่ยป๊าด ส่วนราคากับวัตถุดิบมาก วัตถุดิบแพง แต่ยังให้หลายคือเก่า
เอ๊ะถุงไม่งั้นน่ะ
โอ้
ถุงถุง
ถุงถุงถุง
แปดคูณสิบสอง
หมายว่าแม่นหมักกะโลงงัวเหรอ